เรื่องที่จังหวัดขอนแก่น
ครับ
คุณผู้ชมที่รักครับคือขี่มอเตอร์ไซค์ตามรถใหญ่เนี่ยมันอันตรายจริงๆครับเพราะเนื่องจากว่ามันมีมุมอับ บางทีมองกระจกข้างมองไม่เห็นเราเพราะเนื่องจากว่ารถมันบังทั้งหมดเลยแล้วนี่เป็นอุทาหรณ์อันชั้นเยี่ยมเลยครับเกือบตายครับคุณผู้ชมครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นที่ขอนแก่นดูก็แล้วกันมอเตอร์ไซค์ของผู้หญิงคนนี้เขาขับตามรถโม้ปูนแล้วคุณถอยอะไรเร็วขนาดนี้ดูดิ
อืม
ถอยเพื่อที่จะหลบรถโม้ปูนคันข้างหน้าให้ขับมาได้ครับดูครับ
เธอบีบแตรแล้วนะ
บีบแล้วครับ
มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ไม่ได้สนใจเลยครับ
ครับ
ถอยอยู่นั่นนะนี่แล้วทับมอเตอร์ไซค์ซะครับ ที่เธอร้องนี่คือทับมอเตอร์ไซค์ซะแล้วอีกคืบเดียวคือทับเธอครับ
อืม
โอ้ยกระจิกกระใจดูจริงๆฮะ หนูพยายามบีบแตรแล้วพยายามแล้วพี่ไม่สนใจอะไรเลยแล้วทำไม ถอยเร็วขนาดนี้เอาเป็นว่าเธอพยายามจะถัดขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะคุณผู้ชม เอาเท้ายันพื้นแล้วถัดตัวเองให้ถอยออกอ่ะ ทำได้เท่านี้จริงๆครับดีไม่ถึงชีวิตครับเป็นภาพที่เกิดขึ้นตัวเมืองขอนแก่นครับ นักข่าวไปถามคนที่บาดเจ็บเลยก็คือคุณรัตนรัตน์นะครับ เธอมาเช่าบ้านอยู่ตรงบ้านกุดกว้างที่ขอนแก่นนี่ไม่นานทำธุรกิจร้านอาหารเปิดร้านอาหารอยู่ที่นั่น ช้ำไปหมดเลยใต้ข้อศอกก็ช้ำใต้หัวเข่าก็ช้ำ ที่หน้าขาก็ช้ำ พาไปดูจุดเกิดเหตุซะหน่อยหนึ่งนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นในวันนั้นก็เล่าให้ฟังว่า ช่วงประมาณสักบ่ายๆของที่16ครับเธอกำลังจะไปร้านอาหารของเธอนั่นนะครับ ก็ขี่เข้ามาในซอย มีรถโม้ปูนอยู่ข้างหน้าก็ขี่ตามไป ขี่ตามหลังมา พยายามจะเบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวาแซงไม่ได้สักทีก็ตรงตามกันมาอย่างนี้ครับคุณผู้ชม เพื่อที่จะแซงซอยมันแคบครับเข้าใจจริงๆครับ พอมาถึงปุ๊บปรากฏว่ามีรถโม้ปูนอีกคันหนึ่งสวนมาซอยมันแคบอ่ะ
อืม ครับ
ไอ้โม้ปูนคันหน้าเธอก็พยายามที่จะหลบ ขับไปข้างหน้าหลบไม่ได้ก็ปรากฏว่าพยายามจะถอยหลังหลบแต่ปัญหามันเกิดขึ้นว่าจังหวะถอยคุณถอยเร็วไปหน่อยโดยไม่คิดเลยว่าข้างหลังมันจะมีรถอยู่ข้างหลังอ่ะ
ครับ
เธอบอกเห็นแล้วล่ะมันถอยมาทำได้เต็มที่ก็เอาเท้าเหมือน ถัดตัวเองไปข้างหลังอ่ะ
ก็พยายามที่จะหนีสุดชีวิตว่าอย่างนั้นเถอะ
บีบแตรด้วยเนี่ยครับ
อา
ก็ยังถอยมาทับรถเธอครับแล้วเธอล้มนะครับ เพราะเนื่องจากว่ารถมอเตอร์ไซค์ทับขาอยู่ ลุกไม่ได้ครับ บีบแตรตะโกนบอกถ้าเกิดไม่หยุดนะอีกฝ่ามือเดียวทับเธอครับ
ตรงที่ขาเนี่ยค่ะ แล้วก็หนูบีบแตรรถพี่ไม่ได้ยินเหรอเขาก็บอกผมไม่ได้ยินครับเพราะรถโม้ปูนมันเสียงดังแล้วก็ระหว่างทางหนูก็พยายามขับเลนขวาเพื่อที่จะให้พี่อะมองเห็นหนูแต่พี่ไม่เห็นหนูเลยเหรอเขาก็บอกเขามองไม่เห็นแจ้งความแล้วค่ะ ตำรวจให้เราไปหาหลักฐาน และพยานมา ว่า มีใครเห็นเหตุการณ์ไหมไม่แน่ใจเพราะว่ากล้องวงจรปิดอะตรงนั้นอะมันเห็นแค่ภาพตรงนั้นหนูก็เลยถามตำรวจกลับไปว่าถ้าสมมุติว่า ไม่มีใครเห็นหนู ตอนที่หนูรถล้มหรืออะไรเงี้ยหนูไม่มีพยานอย่างเงี้ยก็คือคดีก็คือจบเลยใช่ไหมคะ ตำรวจก็เลยบอกว่าคุณก็ต้องไปหามาครับเหมือนเราแบบ ไม่ได้รับความยุติธรรมซึ่งเราก็ไม่ได้ผิดอะไรแล้วคุณปฏิเสธที่จะแบบรับผิดชอบหรืออะไรเราแต่ถ้าถามว่าวันนั้นคนขับเขาขอโทษไหมเขาก็ขอโทษ
คือตอนที่เกิดอุบัติเหตุต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังอย่างนี้ครับตอนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเธอเห็นว่าคนที่ขับรถโม้ปูนโทรหาเถ้าแก่ พอโทรไปเนี่ยเหมือนว่าผมไม่ได้ชนผมไม่ได้ผิดเถ้าแก่ก็จะรับผิดชอบไหม ไอ้คนขับรถโม้ปูนมันก็จะไม่รับผิดชอบอ่ะ ทีนี้พอโทรไปหาเถ้าแก่ ให้เบอร์เถ้าแก่เธอมาเธอโทรไปหาเถ้าแก่เถ้าแก่บอกไอ้คนขับบอกว่าไม่ได้ชนนะ ถ้าเกิดคุณคิดว่าชนจริงคุณไปหากล้องวงจรปิดมา ถ้าเกิดลูกน้องผมชนคุณเดี๋ยวผมจะรับผิดชอบให้
ครับ
ไปหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเธอเล่าให้ฟังเมื่อกี้ถ้าเกิดผู้ชมได้ตั้งใจฟังนะเธอบอกว่าอะไรตำรวจก็บอกว่า ไปหาหลักฐานมาเอง
หลักฐานมาเอง นะไปหาพยานมา ไปต่อที่จังหวัดตราดนะครับหนุ่มนักศึกษาเนี่ยก็เกิดเรื่องเศร้ากับเขาขึ้นเนื่องจากว่ากำลังขี่มอเตอร์ไซค์นี่กลับบ้านนะครับแต่ว่ากลับไม่ถึงบ้านถูกรถกระบะเนี่ยชน น้องเนี่ยเสียชีวิตคาที่และท่านผู้ชมที่เคารพฮะ นะครับเหตุการณ์ดังกล่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนบ่ายๆของเมื่อวานนี้ ตำรวจเมืองตราดรับแจ้งบอกว่ามีเหตุรถยนต์ไปชนกับมอเตอร์ไซค์บริเวณหน้าเทศบาลตำบลท่าพริกเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราดนี่นะครับ ในที่เกิดเหตุพบนายนิติธรโชคอนุสรณ์อายุ 26 ปี ในตอนแรกอาการนี่สาหัสนะครับแขนขานี่หักทั้งสองข้างเลยหน่วยกู้ภัยก็เร่งนะครับเนี่ยช่วยเหลือชีวิต นะครับและก็เรียกรถกู้ภัยมานำส่งโรงพยาบาลแต่น้องเนี่ยนะครับเป็นที่น่าเสียใจนะฮะเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ คนที่เสียชีวิตเนี่ยฮะ ขับรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยพังยับเยินทั้งคันเลย เนี่ยสภาพมอเตอร์ไซค์ไม่เหลือเลยนะฮะไม่เหลือเลยนะฮะทีนี้รถคู่กรณีเป็นรถกระบะ นะครับก็ตกอยู่ในร่องน้ำข้างทางสภาพด้านหน้าก็เสียหายไม่แพ้กันคนขับรถกระบะเนี่ยชื่อว่านายธีรวัฒน์จิตมั่นอายุ 38 ปีเนี่ยนะครับตกลงไปในร่องน้ำ คนขับรถกระบะเนี่ยเป็นพนักงานราชการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดตราดไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับ เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยกำลังขับรถเนี่ยกลับจากบ้านแฟนสาว ขณะกำลังขับรถเพื่อกลับบ้านเพื่อจะไปเข้าเวรในเวลา 4 โมงเย็นที่ศูนย์วิจัยนะครับที่จังหวัดตราดเนี่ยมาถึงจุดเกิดเหตุกำลังเร่งเครื่องเพื่อแซงรถกระบะคันหน้าขณะกำลังแซงและก็เป็นทางโค้งนี่แซงทางโค้งนะครับรถเนี่ยเกิดเสียหลักหมุนข้ามเลนไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่ขับสวนทางมาอย่างเต็มแรงเลยและก็รถเขาก็พุ่งถลายลงร่องน้ำข้างทางส่วนมอเตอร์ไซค์ก็กระเด็นตกมาในสภาพที่พังยับอย่างที่เห็นในภาพ ลุงของน้องที่เสียชีวิตเนี่ยเดินทางไปที่โรงพักเมืองตราดไปเก็บสัมภาระของหลานชาย และก็บอกกับนักข่าวนี่บอกว่าหลานเนี่ยนะฮะกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยศรีปทุมจังหวัดชลบุรีคณะโลจิสติกชั้นปีที่3ขณะเกิดเหตุเนี่ยหลานอยากจะกลับบ้านที่จังหวัดตราดขี่มอเตอร์ไซค์มาจากชลบุรีอีก6 กิโลจะถึงบ้านแล้วแต่ยังไม่ถึงบ้านว่าอย่างนั้นนี่นะครับตำรวจก็เชิญคนขับรถกระบะคันที่ไปชนเนี่ยนะครับมาสอบสวนทวนความแล้วก็ดำเนินการตามกฎหมายกันต่อไป
เอาละครับ ตี 5พอดีครับ ต้อนรับสวัสดีคุณจุฑามาศสุทนวัฒนาเจริญครับท่านนี้เป็นผู้บรรยายภาษามือให้เราเช้าวันนี้ขอบพระคุณมากเพื่อให้พี่น้องเราได้
สวัสดีครับคุณจุฑามาศ
ฟังกัน ทั่วหน้าเช้าวันนี้นะครับขอบคุณคุณจุฑามาศด้วย เอาละครับคุณผู้ชมไปดูต่อที่ ลำดวนครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับคุณลุงแกขับรถตอนค่ำกลางคืนคุณผู้ชมดูนะ คนอายุเยอะๆครับ จังหวะไม่เห็นจริงๆครับควายสองตัวกระโดดมาชนรถแกครับ เนี่ยครับเป็นอุบัติเหตุดูสภาพควายก็ โอ้ย
ตาย
ไม่ตายฮะนอนดิ้นอยู่อย่างนั้น
เหรอควายไม่ตาย
ควายไม่ตายแต่รถนะฮะดูรถครับดูรถชนควายอยู่รถสภาพอย่างกับชนรถบรรทุกครับคุณผู้ชม แสดงว่าคุณลุงก็ขับมาเร็วพอสมควรเหมือนกันนะผมว่านะครับ คุณผู้ชมพอเราไปดูในรายละเอียดเราไปพบว่าควายตัวนี้ถูกชนอยู่บนถนนตรงอำเภอลำดวนมุ่งหน้าไปที่อำเภอสังขะนะครับ ทั้งเศษรถ กระจัดกระจายอยู่เกลื่อนถนนหมดเลยครับไปดู ควายตัวเมียนอนดิ้นอยู่กลางถนนห่างไปจากรถประมาณสัก5 เมตรครับ
โอ้ดูสภาพนี้ตาค้างหมดแล้วเนี่ย
ตาค้างมันเจ็บนะฮะ
ครับ
นอนดิ้นดิ้นดิ้นเห็นแล้วก็สงสารครับคุณผู้ชมครับคนขับก็คือคุณลุงสุภชัยวิริยพัฒน์นะครับอายุ67 ปี ก็อยู่ตรงนั้นลุงแกก็ไม่ได้หนีไปไหนเพราะว่าสภาพรถดูสิครับเนี่ย โอ้ยขับมาถึงตรงนี้ ไปทำธุระที่สุรินทร์มากำลังจะกลับบ้าน แกบอกขับไม่ได้เร็วมากควายสองตัวมันกระโดดใส่รถผม ผมเบรกไม่ทันจริงๆอะครับ ชนควายตัวหนึ่งจังเลย เศษหนังควายเนื้อควายยังติดอยู่ที่กระจังหน้ารถเลยผมเห็นแล้วก็ว่า เวทนากับความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นกับควายตัวนี้จริงๆอะ
ผมไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย
เฮียลองเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟัง
ครั้งแรก
อ้าว
หน่อยตอนที่เกิดเหตุ
ก็ผมก็ขับตรงมาเรื่อยๆเนี่ยผมอาศัยจะขับคร่อมเลนด้วยซ้ำนะไอ้คือ
คุณลุงครับคุณลุงสุภชัยครับคุณลุงครับ
ขับไอ้เส้นกลางเนี่ย40 ปีแม่งผมไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย
เฮียลองเล่าเหตุการณ์อะไรให้ฟังหน่อยตอนที่เกิดเหตุ
ครั้งแรกเลย ก็ผมก็ขับตรงมาเรื่อยๆเนี่ยผมอาศัยจะขับคร่อมเลนด้วยซ้ำนะไอ้คือ ขับไอ้เส้นกลางเนี่ย
อืม
นะค่อนข้างขวา
ครับ
นะ อยู่ๆมันวิ่งมาสองตัวโดดใส่เลยเต็มหน้าเลย
โดดใส่เลยใช่ไหม
เออใช่มันโดดใส่เข้ามาข้ามมาเลยเนี่ย
โอ้โห
มันแวบเลยอ่ะมันคือเราขับเราก็ดูแต่กลางทางเราไม่ได้ดูข้างทาง
อืม
มันแทบมองอะไรไม่ทันเลยนะ
มันโจมใส่เลยใช่ไหม
ใช่ ในความรู้สึกตึ้มมาแล้วเราก็ยังมาตกใจตรงที่แอร์แบ็กมันแตก
อืม อ๋อ
แอร์แบ็กมันแตกสองลูกเลย
อุ้ย ควาย
คือจริงๆแล้ววัวควายเขาต้องมีค่านะแต่เขาทำไมเขาไม่ดูแลอะไรเลยงี้นะ ผมไม่เคยเจอเลยนะเนี่ย
ตัวลุงคนขับเนี่ยไม่เป็นอะไรเลยครับแต่ตัวควายนี่ชนิดที่ว่าเห็นแล้วก็เวทนามาเลยครับ
ผมก็ขับตรงมาเรื่อยๆเนี่ยผมอาศัยจะขับคล่อมเลนด้วยซ้ำนะ ไอ้คือ ขับไอ้เส้นกลาง
ลักษณะแบบนี้
นะ
คนเลี้ยงไม่ได้ดูแลให้ดี ผิดพรบจราจรนะครับ
ครับ ที่ปัตตานียะลาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยล่าข้าม2จังหวัดเลยล่าใครฮะล่าคนขับรถเนี่ยนำแรงงานเถื่อนเข้าประเทศ มีรถเนี่ยถูกตามล่าเนี่ย5คันแต่ว่าเนี่ยจับได้แค่2ส่วน3คันเนี่ยหลบหนีไปได้ดูนะครับนี่เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจทางหลวง5กองกำกับการ7กองบังคับการตำรวจทางหลวงได้ขับรถเนี่ยไล่ตามรถกระบะขนแรงงานเถื่อนหลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้รับทราบบอกว่ามีคาราวานขนแรงงานเถื่อนเมียนมาเนี่ยจำนวน5คันเนี่ยวิ่งตามเป็นขบวนเนี่ยเข้ามาในประเทศว่าอย่างนั้นเถอะทีนี้เขาก็เลยระวางกำลังตำรวจทางหลวงตั้งจุดสกัดเอาไว้ระหว่างทางบริเวณริมถนน 4066 พื้นที่ของตำบลอำเภอทุ่งยางแดงปัตตานีเนี่ยนะครับมาปั๊บเนี่ยตั้งด่านเจอปั๊บเจอเลยนะรถกระบะต้องสงสัยเนี่ย5คันขับผ่านจุดสกัดที่ว่านี้และก็สุดท้ายก็มีการเรียกตรวจค้นแต่ว่าทั้ง5คันเนี่ยไม่หยุดฮะขับหลบหนีนะเขาเรียกว่าเนี่ยแหกโค้งแหกจุดตรวจนะครับหลบหนีตำรวจทางหลวงก็เลยเนี่ยไล่ติดตามอย่างกระชั้นชิดเป็นภาพตื่นเต้นระทึกที่เกิดขึ้นอย่างที่เห็นในภาพนี่นะครับรถกระบะทั้ง5คันได้ขับหลบหนีไปคนละทางมีบางช่วงได้เลี้ยวเข้าไปเส้นทางสายรองในหมู่บ้านในชุมชนและก็เกือบชนรถตำรวจทางหลวงที่ลงจากรถเนี่ยถือปืนวิ่งไปขวางหน้าเพื่อให้รถนี่หยุดแต่ว่ารถเนี่ยยังไม่หยุดนะฮะมันขับเนี่ยผ่าหน้าตำรวจไปฝ่าหน้าตำรวจไปในสภาพนี้ไม่มีจอดว่าอย่างนั้นเถอะและยังคงขับรถเนี่ยฝ่าด่านหลบหนีแม้ว่าจะถูกไล่ล่าตามกระชั้นชิดก็ตามนะฮะเขาเรียกว่ามีการไล่ล่ากันในเกือบ30กิโลนะจากจุดสกัดในพื้นที่อำเภอทุ่งยางแดงปัตตานีเนี่ยแล้วก็ไล่ล่ากันข้ามจังหวัดเลยไปถึงตำบลตะโละหะลออำเภอรามันจังหวัดยะลาสุดท้ายไปตามจับสกัดได้2คันฮะเป็นรถกระบะนะฮะและก็มีคนขับเนี่ยฮะเป็นชาวปัตตานีอีกคันหนึ่งนะฮะเป็นกระแบบ4ประตูก็คนขับเป็นชาวปัตตานีเป็นเหมือนกันว่าอย่างนั้นเถอะและก็ในรถเนี่ยพบแรงงานต่างด้าวเมียนมาหลายคนนั่งอยู่รวมกันอยู่เนี่ยนับได้11ชาย9หญิง2ส่วนอีก3คันเนี่ยแหมมันอาศัยความชำนาญเส้นทางเนี่ยหลบหนีไปได้จากการสอบสวนคนขับทั้ง2คนที่ถูกจับเนี่ยนะฮะบอกว่าไปรับชาวเมียนมาได้ค่าจ้างเที่ยวละ 5,000 นะครับมีชาวจังหวัดปัตตานีคนหนึ่งนะครับเป็นคนสั่งว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยเขามีชื่อเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาจะไปตามมานะฮะแล้วก็บอกว่าเนี่ยจะไปส่งที่ไหนไปส่งที่ตากใบจังหวัดนราธิวาสเพื่อจะเดินทางไปที่ประเทศมาเลเซียนี่เป้าหมายเป็นแบบนี้นะครับอ้าวนะครับก็คนที่เป็นชาวเมียนมาก็บอกว่าเสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยให้กับนายหน้าบางคนก็บอกว่าเป็นคิดเป็นเงินไทยเนี่ย 35,000 บาทก็มีสุดท้ายก็เอาตัวทั้งหมดเนี่ยไปว่ากันตามขั้นตอนของกฎหมายกันต่อไป
เอาไปดูเรื่องของคุณตาลักษณ์ครับคุณผู้ชมครับมารับจ้างข้ามจังหวัดบ้านอยู่ลำพูนแต่ก็มาทำงานที่จังหวัดตราดนะครับ ทำอยู่หลายสิบปีปรากฏว่านายจ้างตาย เงินไม่มีทีนี้ครับ ปั่นจักรยานจากตราดจะกลับลำพูนอยู่นะครับคุณผู้ชม ไอ้โจรนี่มันก็ทุเรศจริงๆฮะขออนุญาตใช้คำ มาขโมยจักรยานแก เดือดร้อน เนี่ยคนหวังดีเขาซื้อจักรยานใหม่ให้นี่ไปเจอที่บางน้ำเปรี้ยวที่ฉะเชิงเทราไม่ถามก็ไม่รู้เรื่องแล้วครับ ปรากฏ เห็นคนแก่ๆคน นะปั่นจักรยานอยู่ข้างถนน คนก็ไปถาม ชื่อตาลักษณ์ชื่อจริงชื่อว่านายทองคำนามสกุลใต้หลวงอายุ65แล้วครับ หลับอยู่ที่ริมศาลาข้างทางผ้าห่มผืนน้อย ห่มตัวหนุนหมอน รถจักรยานจอดอยู่ใกล้ๆท้ายรถจักรยานมีเขียนข้อความว่าผู้เฒ่าพัดถิ่น ชีวิตที่เลือกไม่ได้ ถามคุณตาลักษณ์ครับ มาจากไหนไปไหนทำไมถึงมานอนที่นี่ ตาลักษณ์แกก็บอกว่าเป็นคนลำพูนบ้านเกิดอยู่ที่ เวียงหนองล่อง มารับจ้างอยู่ ที่วังกระแจะที่ตราด หลายสิบปีแล้ว ที่เห็นผมขี่จักรยานอยู่ตรงนี้เพราะเนื่องจากว่านายจ้างผมตายผมเหลือเงินไม่กี่บาทไม่มีใครให้เงินผมก็เก็บเสื้อผ้าจากตราด ด้วยความที่ไม่มีก็ปั่นจักรยานมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยตามถนนหมายใจว่าจะกลับลำพูนมืดไหนนอนนั่นศาลาข้างทางก็ได้วัดก็ได้ อย่างเงี้ยครับ จากตราดมาถึงฉะเชิงเทราแล้วครับคืนแรกเคราะห์ซ้ำจริงๆฮะคุณผู้ชมครับ หรือไม่ก็กรรมซัดเข้ามาใส่ชีวิต กลางดึกปรากฏโจรมาขโมยจักรยานอีกนี่มันทุเรศใจจริงๆมาขโมยจักรยานคนแก่ตำรวจทางหลวงคนหนึ่งเป็นตำรวจทางหลวงที่เกษียณแล้วนะครับผ่านมาเจอพอดีก็สอบถามก็เลยบอกว่าจักรยานเพิ่งถูกขโมยไป แกมีใจดี เอาจักรยานใหม่มาให้เลยนี่ ปั่นจักรยานมา7 วันครับ ถึงฉะเชิงเทราแล้วครับมานอนพักผ่อนอยู่ที่ศาลาคนมาถามก็เล่าให้ฟังว่าชีวิตมันเป็นอย่างนี้
อันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
เห็นแสงตะวันเมื่อไหร่ก็ล้อจักรยานก็ได้แล่น
แล้วเรารู้ได้ไงอ่ะ
ไปอยู่ริมข้างทางจากเส้นทางบางน้ำเปรี้ยวจะปั่นให้ไปถึงลำพูน ครอบครัวเหลือแต่พี่สาวอยู่คนเดียว อยู่ที่บ้านเกิด เคยมีครอบครัวก็เลิกกับเมียไปเกือบ30 ปีแล้ว ลูกสาวมีอยู่คนก็ตาย นายจ้างก็ตาย ชีวิตคนมันเลือกไม่ได้จริงๆนี่จริงๆผมมานั่งคิดนะ แหมผู้ว่าลำพูนได้ยินอย่างเงี้ยส่งรถมารับซะก็จบเลยนะ
ครับ
ถูกไหม
อืม
เนี่ยคนเขา เห็นจักรยานหายก็ซื้อจักรยานใหม่ให้จริงๆไปส่งซะก็จบเลยเนี่ยที่ลำพูน มันจะไม่ต้องอันตรายดีไหม จากฉะเชิงเทราปั่นไปถึงลำพูนนึง จะไปถึงไหนอ่ะ
อันนี้มาจากไหนกันครับเนี่ย
อายุก็65แล้วนี่เป็นห่วงใจขึ้นมาอีกแล้วครับ
แล้วเรารู้ได้ไงเนี่ย
ฟังเสียงหน่อยครับคุณตาลักษณ์หรือว่าคุณตาทองคำไตหลวงครับ
ผมไปอยู่กับลุงเฒ่าแก่ครับผม
เฒ่าแก่ทำงาน
ทำงานรับจ้างตะยงตะย่า
อ่า
ทั่วไปอย่างเงี้ยครับ
แล้วเกิดอะไรขึ้น
ก็ เขาเสียนานแล้ว
อ๋อเฒ่าแก่เสีย
ครับ
ลุงก็เลย
ตลอดเลย
ก็คืออยากจะกลับบ้าน
ครับ
ก็แล้วทำไมลุงไม่ขึ้นรถกลับอย่างเงี้ยครับ
อยาก
ทำไมไม่ขึ้นรถหานั่งรถทัวร์กลับหรืออะไรเงี้ย
เขา บอกตรงผมไม่ตังค์ไม่เยอะ
อ๋อมีตังค์ไม่เยอะ
ครับ
ลุงก็เลยต้องขี่จักรยานกลับแล้วที่ลำพูนเนี่ยลุงอยู่กับใคร
เนี่ยแหละครับ
ใครอยู่ที่ลำพูน
โอ้ยคนลำพูนใจดีใครอยู่แถวนั้นจะกลับบ้านก็รับกลับไปซะก็จบเลยเนี่ยพอคุณนภัสสรคนนี้ก็ใจดีเหมือนกันครับมาเห็นตะลักเข้าก็ถามแล้วแหละก็ให้อาหารซื้อน้ำดื่มให้เงินสด
พี่สาว แล้วเรารู้ได้ไง
คือว่า จะให้ขึ้นรถทัวร์จะไปส่งที่หัวลำโพงแกก็บอกไม่เป็นไรเกรงใจ
ก็คือเราเลิกงาน
ไปส่งอย่างนั้นนะแกเกรงใจเข้าใจว่าเดี๋ยวพอลงจาก รถไฟเสร็จก็ จะไปยังไงต่ออีก
อืม
เนี่ยเอาไว้ให้จบเลยก็ส่งรถมารับเลยจากลำพูน
จะกลับบ้านที่
ให้กลับบ้านใช่ จะได้ไปเจอพี่สาวที่นั่นนะครับนี่ปลายชีวิตแล้วครับคน
ก็คือเราเลิกงาน
65ไม่ควรจะมาลำบากมาอันตรายลักษณะแบบนี้ครับ
ที่อำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเขาบอกว่าคุณลุงในขาไม่ดีแต่ว่าไปดื่มเหล้าอยู่ที่บริเวณริมน้ำ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยพลัดตกน้ำไม่มีใครเห็นฮะเสียชีวิตนะครับ เหตุเกิดตอน6 โมงเย็นของเมื่อวานนี้ตำรวจโรงพักบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยได้รับแจ้ง บอกว่าพบคนเสียชีวิตเนี่ยลอยอยู่ในคูน้ำฝั่งตรงข้ามกับบ้านเอื้ออาทรเมืองใหม่บางพลีโครงการที่4อยู่บางเสาธงเนี่ยนะครับเขาก็ไปตรวจสอบฮะปรากฏว่าคนเสียชีวิตชื่อว่านายไพโรจน์ธนวานนท์อายุก็62 ปีลักษณะลอยคว่ำหน้าอยู่ในน้ำและก็ที่ข้างคูน้ำพบรองเท้าของผู้ตายและก็ขวดเหล้าตกอยู่1 ขวดนี่เขาก็เอาศพมาชันสูตรในเบื้องต้นพบว่าตัวนี่แข็งแล้วว่าอย่างนั้น คาดว่าน่าจะตายมาแล้วหลายชั่วโมงสอบถามลูกชายของผู้ตายนายพรพิพัฒน์ธนวานนท์นะครับอายุ 24 ปี บอกว่าเมื่อ1 ปีที่แล้วเนี่ยพ่อเคยผ่าตัดสมองเนื่องจากว่ามีเลือดออกในสมองเนี่ยทำให้สมองซีกซ้ายนี่อ่อนแรง ก่อนเกิดเหตุเนี่ยพ่อออกจากห้องไปตั้งแต่8 โมงเช้านะครับซึ่งก็ไม่ทราบว่าไปไหนนะมาทราบอีกทีก็คือว่าพ่อเนี่ยจมน้ำเสียชีวิตแล้วคาดว่าก่อนจะเสียชีวิตเนี่ยพ่อเนี่ยน่าจะเดินอยู่บริเวณริมคูน้ำและก็ดื่มเข้าไปด้วยประกอบกับในขาเนี่ยยังไม่แข็งแรงเดินยังไม่ค่อยถนัดเดินยังไม่ค่อยแข็งว่าอย่างนั้น อาจจะเกิดการลื่นและก็ตกลงไปในคูน้ำโดยที่ไม่มีใครเห็นสุดท้ายก็เสียชีวิตนะครับเขาว่าก็เดี๋ยวจะส่งศพไปชันสูตรตามขั้นตอนรายละเอียดของกฎหมายกันต่อไปครับ